พอแล้วฝนอ่ะ อย่างหนักเลยลมแรงอ่ะ มาอีกระลอกครับ นี่ คือฝนตะวันตกนะครับ ฝนกำลังตกครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ช่วงบ่ายสองห้าสิบครับ ฝนตกหนัก ใช่ครับ ฝนตกหนักที่ป่าพยอมที่บ้านพร้าวป่าพยอม ที่บ้าน พอแล้วฝนอ่ะ อย่างหนักเลยลมแรง พอแล้วฝนอ่ะ อย่างหนักเลยลมแรง ฟ้าอากาศ เปลี่ยนแปลง ฝนก็แรงลมก็แรงครับสู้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 กันครับฝน คือฝนตะวันตกนะครับ อืมเสียงฝนตก อืม สู้กันนะครับทุกคนครับ ขอให้เรื่องร้ายๆผ่านไปกับน้า มาอีกระลอกครับ นี่ครับ เอา มาอีกระลอกครับ นี่ ฝนกำลังตกครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ช่วงบ่ายสองห้าสิบครับ ฝนตกหนัก แรงด้วยครับ โชกไปก็โชกมา อืม ฝน สู้สู้กันครับฝน พอแล้วฝนอ๋อ อย่างหนักเลยลมแรงใช่ครับ ฝนตกหนักที่ป่าพยอมที่บ้านพร้าวป่าพยอม ที่บ้านสู้สู้กันครับฝน ฝนตกอย่างหนักเลยครับ ฝนตะวันตก กำลังเข้ามาตะวันออก ทางบ้านเรา นี่ อืมเสียงฝนตก อืม โอ้ นี่ใช่ครับ ฝนตกหนักที่ป่าพยอมที่บ้านพร้าวป่าพยอม ที่บ้านนะครับ แรงด้วยครับ โชกไปก็โชกมา อืม ฝนเอา มาอีกระลอกครับ นี่ ฝนกำลังตกครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ช่วงบ่ายสองห้าสิบครับ ฝนตกหนัก พอแล้วฝนอ่ะ อย่างหนักเลยลมแรง อืมเสียงฝนตก อืม ฝนตกอย่างหนักเลยครับ ฝนตะวันตก กำลังเข้ามาตะวันออก ทางบ้านเรา มาอีกแล้วลอกครับ นี่สู้สู้กันครับฝน ฝน ไปกับลมแล้วครับผม อืม ลมก็แรงด้วย นะครับ เลยครับ ฝนตกหนักที่ป่าพยอมที่บ้านพร้าวป่าพยอม ที่บ้าน ฝนตกอย่างหนักเลยครับ ฝนตะวันตก กำลังเข้ามาตะวันออก ทางบ้านเรา ฝนกำลังตกครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ช่วงบ่ายสองห้าสิบครับ ฝนตกหนักฟ้าอากาศ เปลี่ยนแปลง ฝนก็แรงลมก็แรงครับสู้ๆ นะครับ นะครับ ฝนตกอย่างหนักเลยครับ ฝนตะวันตก กำลังเข้ามาตะวันออก ทางบ้านเราแรงด้วยครับ สกไปก็สกมา อืม ฝนสู้สู้กันครับฝน ฝนกำลังตกครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ช่วงบ่ายสองห้าสิบครับ ฝนตกหนัก อืม เสียงฝนตก อืม นะครับ ฝนกำลังตกครับพี่น้อง ตอน